สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขูสุคน พ้อกับน้องมอสคือเก่าพี่น้องแต่ว่าเคยลาเป็นคน ดำเนินรายการพี่น้องเอ้ย ออกมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้องแล้วก็หา หาแนวกินพร้อมเนาะ ลัดควายไปทางนั้นก่อนพี่น้องพูไปพู ไปไปไปลงไป แนวกินก็เห็นเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ในต้นนี่แหละ ต้นมะพร้าวนี่เนาะ ในต้นมะพร้าวนี่พี่น้องแนวกินเฮา เดี๋ยวจังหน่อยสิให้พี่น้องเบิ่ง ให้น้องมอสไปเอาอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์มาใส่ก่อนพี่น้อง เข้าไปปุ๊ ใจเย็นพี่น้องใจเย็นๆเนาะ น้องมอสกำลังไปเอาอุปกรณ์ ได้มาแล้ว ตัดนั่นน่ะหรือบ่ พอบ่ตัดพอแต่ป้อนเขามันก็ออกแล้ววะ ไปยามาเบิ่ง ตัวสิขึ้นเอาบ่
ว่าขึ้นได้บ่
ตัวสูงนะกันบ่ขึ้นบ่ได้ก็เอา เอาไม้ต้อยขึ้นบ่ได้นี่พี่น้องอย่าเพิ่งจับเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่พี่น้อง อ่า นี่ อ่ะเอาลงมาเบิ่ง บ้านเฮาเอิ้นแมงคามพี่น้องแต่บ้านพี่น้องเอิ้นเอิ้นเอิ้นด้วงกวาง
บินด้วยนะ
บ่บินดอก ด้วงกวางพี่น้องนี่นี่
เอาตกแล้ว
อ้าวตกลงมาแล้วตกมาแล้วพี่น้อง อ้าว
ทำไมขึ้นชั้นเนาะก็ได้ด้วยนี่
ได้ ได้จักตัวเลย
สามตัว
สามตัวเลยพี่น้อง
งามๆมันจากตัวน้อย
นี่พี่น้องด้วงกวาง อืมเอา เอา
มันเป็นตัวนี้
เออนั่นนั่นนั่นเห็นบ่นะ
เป็นตัวนี้ ไม่ใช่
เดี๋ยวหาเต็มอยู่นะ
เออเบิ้ง
สองสามตัวหาไม้นะมาต่อย ตกลงมาตัวหนึ่ง ตกลงมาตัวหนึ่ง ยังอีกยังอีกนะ
ฮะ
เอาไม้เอาไม้นะเนี่ย
มาถืออยู่
มันอยู่สูงนั่นแหล้วมันสิเอาไปถึง
เอาเอาถือ
มา
ไม่ใช่ดิเนาะ
โอ้งัวป่าขึ้นมาเลย
เออ มือแรงก็ยา
เยื่องเยื่องเยื่องเขียดมือใดเนาะเยื่องเยื่องอัน เยื่องหอยขึ้นนี่เห็นตัวหนึ่ง น้องมอดไปหาอุปกรณ์พี่น้อง สิเอาแมงคามไปป่นกินแรง หาไม้มาต่อย นี่พี่น้อง ด้วงกวางพี่น้อง หรือว่าแมงคามเนาะ เอาไปขัวป่นพี่น้องแซ่บได้นี่ เออ มี มีมีพี่น้องกดไลค์กดแชร์พี่น้อง มันสิอยู่ตามอันนี้แหละเห็นลายโตอยู่ โผโผพี่น้องโผ โผ โอ้ยกล้องก็ได้ เดี๋ยวให้น้องมอสต่อยลงมาก่อนพี่น้องมันบ่เห็นทางเทิงนะ
นี่
ต่อยลงมา เออ เออ
นี่
ต่อยลงมาเลย นี่พี่น้อง
นี่ตัวใหญ่ตัวน้อย
เอาหมด เอ้ย
สองตัว
สองตัว
สามสอง
สองอุ้ยตัวใหญ่เด้อ ตัวผู้อันนี้พี่น้องอันนี้ตัวเมีย อันนี้ตัวเมีย นี่หมด ต่อยมา
เออ เอ้ย ไม่ยากโคตร
ต่อยปกกันไปเลยเออ ต่อยลงมาเอ้ย
ไปแล้ว
ตกมาหมดแล้ว หาโตพี่น้อง สิเห็นหมดหาอยู่บนนี้ฮะ หนึ่ง หาโตนะเราเห็นนะเนาะ สอง คือเห็นแต่สี่โตหมด
มวยสี่ตัวบ่แล้วมันต่อยลงมาเบิดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
เนี่ยสองตัวสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเบิ่งก่อน เสียตัวหนึ่งพี่น้องเลย เออเออนี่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  หา
อันนี้
ใส่ เอออ่าเฮาเฮารอเฮารอลุมเลยเนี่ยตกมาแล้ว ตกแล้วพี่น้องเออมันสิเป็นคู่กันเลยนี่ตัวเมีย ตัวผู้นี่มันสิมีเขา
เบิ่งได้ได้เบิ่งได้ตัวนี้
เดี๋ยวเฮาเฮาเลี้ยวมันก่อน ซ้ายทางไหน เออเอาต่อยลงมา กดไลค์กดแชร์พี่น้องขาอยู่ลุมเฮาตกแล้ว พอแงนขึ้นไปแล้วกล้องมันบ่เห็นพี่น้องเลย
เอาตัวก่อน
พังลงมา
เดี๋ยวตัวแล้ว เนี่ยตาตาไปใหม่
ใส่
เป็นเหนียวตัวตัว
เออเห็นแล้ว พูพี่น้องพู โอ้
เอาเลย
ทนเด้อตัวนี้ ตัวผู้ใหญ่ ตกคือเก่า ทนเนาะ อันนี้ตัวผู้สิมีงวง
เสียอันตรายกูหมู
สิมีงวงโอ้คำมันหนีบนี่ก็เจ็บขนาดได้พี่น้องเอ้ยเห็นว่านี่โดยเฉพาะยุม ยุมแห่งเจ็บ
เจ็บปานคอเลย
หมดแล้ว
นี่นี่นี่ตัวนี้ เดี๋ยวเด้อ ตัวเก้า
อืม โอ้มีแต่ตัวผู้ใหญ่เลย พี่น้องกดไลค์กดแชร์พี่น้อง ปีนี้ผมก็ได้กิน
เอาเด้อเด้อตัวนี้เด้อ
ไป
นี่ นี่สองตัวสองหน้า
เออ เออ
นี่
เออแม่ลงมาโลดสิรออยู่พี่เลยเฮาพี่น้อง ตกระบอกเด้อ
ยัง ไม่เหนียวเหรอ ยากไหม เงา
แม่ลงมาเลยเลยลงมาเลย เออ นี่แต่ตัวผู้ส่วนหลายพี่น้องนี่ อันน่ะพี่น้องในยอดอ่ะอ่ะต่อยเลยสองตัว คู่กันตกแล้วหนึ่ง สองโอเค
ตัวตัวละ
ตกมาแล้ว เป็นคู่เป็นคู่โอ้มันมาแต่ใส่เนาะ
อืม
คืนนี้เห็นตัวหนึ่งเห็นนั่นมาเยิง เลยเห็น
เบิดแต่บ่จัก
ยังสังขางตัวนี้ยังไม่ได้เอา
เอาขาเขาลาย
ไปไปไปเอา
เขาขายมันไปเลย
ข้างนี้หมดแล้วว่าข้างนี้ มาเลยยังเบิ้งไปเอาตัวเห็นก่อน
ลายแห้งจังสินะ
หลายบ่
ลายร้อยสี่โล
โอ้สี่ตัวก็หลายแล้ว
เดี๋ยว
เอามา
เดี๋ยวตกแล้วดิ
ใส่ตกจากตัวแล้ว
ตัวนึง
เอา
เออไหนยาเด้อ
มา มาเลย
นี่เด้อไปจักตัววะ ตกแล้วตัวนึง
เออตกอีก
สองตัว
สองตัวทั้งพุ่นบ่โอเค ยังอีกบ่ โว้ สิเต็มกระปุกเลยได้เป็นซาวเลยพี่น้อง
ใช่ไปใช่ไปวางเอาเห็บปลายนี่เด้อบนสายมึง
ต่อยเบิ่งมีได้ไหมสิถึงหัวเฮ้ยเอ้ย โยบ่มีกันมีมันก็ตกแล้ว
เบิดแล้ว
หาเลี้ยวมังก่อนพี่น้อง อ๋อตัวได้หลายเติบเนาะ
อืม
ยุ่ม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 เลยไปเป็นซาวพู้นแหล้วมาแล้วจังนับเบิ่งพี่น้องมาแล้วจังสินับให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้เดี๋ยวหาเบิ่งก่อนเนาะ
เบิดแล้วบ่จัก
นี่พี่น้อง
นี่ตัวนี้พร้อมนี่
เออมาจ้าเอานี่ก่อนนี่
มา
เจ้าเลยเออ ใส่อีกเอาใส่เลย
อืม มันก็ยอมมันไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหบินไปแล้วเฮ้ย
บินไปแล้วเออ
บินไปแล้วพี่น้อง บินไปแล้ว ต่อยเอาไหมเขาก็ได้
อ่ะไม่ใช่มือเขาตัวนี้
เออเอา ใส่อีก
ไม่ใช่ใช่เลยเนี่ยนี่ตัวนี้
เออแม่นลงมา
ตัวนี้
ไม่ได้จงไปแม่นเอาเด้อตัวละเด้อ
นี่ตัวแล้ว
ไปแม่นมาตัวน่ะ
นี่บอกแล้ว
เด้นั่นแหละบินไปพี่น้องเอ้ย
ไม่เห็นครับ
ใส่
นี่ตัวเดียว
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เอาให้กันเด้อพี่น้องผู้ผู้นี่นี่นี่
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
แม่นลงมา
วิไลบินนี้ปลากัน
อ่า นั่นแหละ ตกมาหอดใส่ โอ้ยังบินอยู่ผู้
บินนี่เลย
โอ้มันได้บินเลยเด้มันถึงเอ็นบินเลยนะ นั่นนั่นนั่นนะ
เจ้า
พี่พี่พี่ เออ
เจ้า
กกตาลเลยป่านนี่
อาคุย
ขอโทษขออภัยพี่น้อง
เป็นบินละบินเลยเนาะ
เออไปเลย โอ้นี่นี่นี่ นี่นี่ขอโทษขออภัยพี่น้องเอากล้องตีเอาเลย นี่
ไปเกินเลเวลอีหลี
เออเอากล้องตีเอาเลยเป็นอะไรแท้ ได้คือเกาโอ้เต็มเลย
นี่นี่นี่
ใช่
สองตัว
เอออยู่ปลายนะแต่ว่า
สามตัวสามตัว
อยู่ปลายนะ
เดี๋ยวเออ แล้วก็ตัวหนึ่ง
โอ้ยตัวละตัวละตัด
สี่ตัวสี่ตัว
เออต้นอย่าเพิ่งต้นละตัดหน่อยโพด
อืม
มันบ่มีพาบ่ตัวผู้ตอนออกนะ
มันมีแค่ฝา
กลับไปปิดพามันก่อนแล้วเอามา เอาใส่ตัวนั้น
ตัวหนึ่งเด้อ
เต็มเลยพี่น้องนี่นี่นี่ตัวใหญ่อลีตัวนี้เนาะ
เออนี่เออต่ำๆนี่
นี่ โอ้ผูบักใหญ่ปลาไว้ก่อนไปไปเอามาไหม มันเต็มเลยพี่น้องเอ้ยลายเกิน สักหน่อยวางไว้ภาษีบินไปอีก ไวๆเด้อควายสิไปหอดเขาได้เนี่ย อืมพี่น้อง บักลายเลย อ๋อโต แสดงว่าแมงคามอยู่ในการกกของเฮาก็จักว่ามีบ่จักเนาะ กดไลค์กดแชร์พี่น้องกดไลค์กดแชร์ มีพาบ่
เอ้าฟ้าถึงใช่ปะ
อ้าว
มันมีฟ้ามันมันบอกหรือวะ
เออไปไปต่อยแล้ววะมันลงไปกันเลย ต่อยลงมาเลยสิเราเนี่ย เออมันบ่ออกดอกนี่
ฮะต่อเลยป่ะ
ก็แม่นตัดแต่ขนาดนี้ต่อยลงมาแล้ว
เดี๋ยว
เฮารออยู่พี่พี่น้อง
เลย บ่ตกเว้ย
ตัวใหญ่เด้อตัวใหญ่เด้อ
เออ
ตัวใหญ่
มันบ่ตกเอา
เดี๋ยวตกมาเลย ตกมาตัวน้อย
เดี๋ยวตกแล้ว
นี่ นี่พี่น้อง ด้วงกวาง ใหญ่คัก
เออว่าต้นนี้นะ
ต่อยลงมาเลย
ได้
เลี้ยวเบิ่งเด้อ
ตกแล้ว
ตกเออโอเค
สามตัว
ตกสามตัวเลยบ่
สี่
คือเห็นแต่สามซะ เออ สี่ตัวพี่น้อง
ครบแล้วสี่นะ
ครบนี่ตัวหนึ่งนี่
โอเคมาดูยังเยอะอีกจริงวะ
นี่ เหลืออีกต่อลงมาเลย มันมานพี่น้องมันมาน
มันเบิดหรอวะ เนี่ยเดี๋ยวตกแล้ว
ทางไหน
มันจะตกไหน
อ้าว เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันหากะมาเนาะ
แม่นเปล่า จักว่าอยู่ในก็มีบ่จัก
ฝากเรียกเห็นน่ะโซโตว่า
ก็ก็ก็ อืม
สองคำ
เงี้ยนขึ้นไปพอเอา แม่งข้าม กระปุกกระปั๊มอยู่
ตอนอย่างเอางัวผูก เบิดแล้ว
โอ้ได้เป็นสาวสามสิบเลยเด้อนี่ หมดแล้วบ่
หมดแล้ว
เดี๋ยวถ้านับเบิ่งก่อนพี่น้องเลี้ยวหาก่อนเนาะ ให้น้องมดนับ
สาม
สาม
สี่
ประมาณเศร้านะพี่น้องเศร้าป้ายพู้นแหละ
หก
นับดีๆเด้อ
หกเออ แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เออ สิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้า
ไปไว้ไปไว้
หกสิบเจ็ด สิบเจ็ดเออ เออ <laughs> มันยุ่มไอ้สิบเจ็ดอะ
ไปไว้เด้อ
สิบแปดสิบเก้า
ควายสิฮอดเขาแล้วเฮ้ย
สาว เออเออเออเอ็ด <laughs> มันยุ่มได้
เสาเอ็ดบ่นี่สิพี่น้อง เสาเอ็ดเสาสองเสาสี่เสาหกเสาแปดสามสิบสามสิบสองโตพี่น้อง
มาตัว
ลาแล้วพี่น้องขอบใจทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพอกันใหม่คลิปหน้ากับน้องมอสสบายดี